วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เวลา 8:30 น.นายวิทยาตรีวิเศษ รองปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีถวายราชสักการะ วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ซึ่งตรงกับวันที่ 1 ตุลาคมของทุกปี โดยมีนายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 6 ตุลาคม เวลา 9:30 น.นายธีรพงษ์ วงศ์ศิววิลาส ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำ รักษาการแทนปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดพิธีมอบรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเข้ารับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ 2565 โดยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดได้รับรางวัลที่ 2 ประเภทดีเลิศ ณ ห้องอัศวินแกรนด์บอลลูมชั้น 4 โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานคร วันที่ 9 ตุลาคม เวลา 17:30 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีออกพรรษาประจำปี 2565 รำวงหรรษาออกพรรษากวนข้าวทิพย์ซึ่งเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนำโดย ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและพนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมงานในครั้งนี้ ณ ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ 13 ตุลาคม เวลา 17 นาฬิกา ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ กิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2565 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ 17 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมเตรียมความพร้อม จัดระเบียบผู้ค้าตลาดสะทองหลังใหม่ ณ ห้องประชุมสันติสุข สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 20 ตุลาคม เวลา 9:30 น.เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ ว่าด้วยการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการ หรือพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดการอบรม ณ ห้องประดับฟ้า โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 21 ตุลาคม เวลา 9 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมชี้แจงการจัดระเบียบแผงค้าตลาดสะทองหลังที่ 3 ซึ่งมีผู้ค้าเป็นผู้ค้ารายเดิมเข้าร่วมประชุมจำนวน 52 ราย ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา 16 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และนิทรรศการให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง โครงการ แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรติ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ ลานวัฒนธรรมชั้น 1 หอโหวดร้อยเอ็ด วันที่ 23 ตุลาคม เวลา 7:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ น้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2565 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์บาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาเวลา 13:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดให้การต้อนรับ ดร.มงคลชัยสมอุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมคณะ ในพิธีรับมอบถุงยังชีพจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัย สำนักนายกรัฐมนตรี จำนวน 5,844 ชุด เพื่อให้ความช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผู้กล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมให้การต้อนรับในครั้งนี้ ณ บริเวณลานหน้าเสาธงศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 15 ตุลาคม เวลา 9 นาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานพิธีลงนามความร่วมมือ และการนำเสนอสาธารณะ โครงการฟื้นใจเมืองร้อยเอ็ด โดยเมืองเดินได้เมืองเดินดี โดยทำความร่วมมือกันระหว่างศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมือง ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านยุทธศาสตร์เมืองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ได้ร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาเมือง เพื่อยกระดับสุขภาวะ เศรษฐกิจฐานรากจากชุมชนและการท่องเที่ยวของเมืองร้อยเอ็ด โดยมีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นผู้กล่าวรายงาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิรมนเสรีสกุล ผู้อำนวยการศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมือง เป็นผู้นำเสนอภาพรวมโครงการฟื้นใจเมืองร้อยเอ็ด ด้วยเมืองเดินได้เมืองเดินดี สู่การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และยกระดับเศรษฐกิจของเมือง ณ ห้องประดับดาว โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา 9:30 น.ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมพบปะอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม.เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โครงการพัฒนาศักยภาพ ดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพภาคประชาชนประจำเดือนตุลาคมปีงบประมาณ 2566 เพื่อให้อาสาสมัครสาธารณสุขอสม.ได้รับความรู้ เพิ่มประสบการณ์และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน แก้ไขปัญหาสุขภาพให้กับประชาชน พร้อมอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 28 ตุลาคม เวลา 9:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้างาน และนายอำเภอประจำเดือนตุลาคม 2565 ครั้งที่ 10และพิธีรับมอบใบประกาศเกียรติคุณ หน่วยงานที่มีความร่วมมือในการดำเนินงาน ราชการสะดวกโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้รับรางวัล โล่และตราสัญลักษณ์รับรองมาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวกระดับเป็นเลิศ สัญลักษณ์สีทอง ปี 2565 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา 11 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลนาทัน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งได้ขอเข้าศึกษาดูงานเกี่ยวกับการดำเนินการจัดการขยะในชุมชน การดำเนินงานจัดการขยะเพื่อสุขภาพดี สู่ชุมชนน่าอยู่สิ่งแวดล้อมยั่งยืน ประโยชน์จากขยะ การทำขยะให้เกิดรายได้ ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา 13 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อน การอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าร้อยเอ็ด รวมทั้งรับฟังข้อเสนอแนะต่อการดำเนินงานเมืองเก่าร้อยเอ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องสมาร์ทรูมชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา 14 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมการประชุม คณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ 6 ประจำปี 2565 ตามที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้มีคำสั่งจังหวัดร้อยเอ็ดที่ 3935/2565 ลงวันที่ 25 ตุลาคม 2565 เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นหนึ่งในคณะกรรมการดังกล่าว เพื่อการกำหนดแนวทางการปฏิบัติงาน การจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด การกำกับดูแลแผนพัฒนาท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ส่งเสริมและประสานความร่วมมือพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด รวมถึงการเสนอปัญหาพร้อมแนวทางการแก้ไขปัญหา และวิเคราะห์บูรณาการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด โดยมีนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา 18 นาฬิกากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับจังหวัดร้อยเอ็ด เชิญร่วมงานมหกรรมทส.พบประชาชน โดยมีนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดงานมหกรรมทส.พบประชาชนภายใต้แนวคิด ทรัพยากรสร้างคุณค่า พัฒนาคุณค่าชีวิต ปลูกจิตสำนึก รักสิ่งแวดล้อม พร้อมมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำครั้งที่ 1 ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายอนุรักษ์จุรีมาศ สส.ร้อยเอ็ดเขต 1 พรรคชาติไทยพัฒนา และเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนำโดยนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมเป็นเกียรติในงานครั้งนี้ ณ บริเวณลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ 19 ตุลาคม เวลา 9:45 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมทำบุญในโครงการทอดกฐินร้อยเอ็ดร่วมใจปีที่ 15 จำนวน 126 กอง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยพระราชพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามณเวทีเกาะกลางบึงพลานชัยสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดวันที่ 31 ตุลาคมเวลา 8:45 49 นาทีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาธิต กฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรประกอบด้วยพิธีทอดผ้าป่าเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและสมทบทุนโครงการเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยโดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดบึงพลานชัยพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสณวัดบึงพลานชัยพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา 10 นาฬิกาดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเมืองเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ตามที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดได้รับอนุมัติกรอบงบประมาณเพื่อดำเนินโครงการก่อสร้างป้ายมั่นคงเพื่อผู้ยากไร้เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดตามแนวทางโครงการบ้านมั่นคงจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีงบประมาณ 2565 วงเงินรวม 2,306,250 บาทเพื่อแก้ไขปัญหาชุมชนแออัดและพัฒนาที่อยู่อาศัยให้แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสฐานะยากจนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นซึ่งสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนได้ประสานเพื่อประชุมทำความเข้าใจเงื่อนไขการเบิกจ่าย วางแผนการจ่ายให้สอดคล้องกับระยะเวลาของโครงการตามกระบวนการและขั้นตอนที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนณห้องประชุมเพลินจิตศูนย์บริการร่วมแบบเบ็ดเสร็จ